สวัสดีครับวันนี้ผมมา บอกวิธีปิดเปิดอัปเดต Windows 10 นะครับสำหรับ ผู้ใช้ Windows 10 นะครับ มาที่ Control นะครับ Control เสร็จมา Admin Tool นะครับ ผมพูดย่อภาษาอังกฤษผมไม่คล่องนะฮะ มา Service นะครับ ต่างๆหน้านี้นะครับ มาที่ Windows Update ครับ มาที่ Windows Update นะครับ ตอนนี้มัน running อยู่นะฮะ running อยู่แสดงว่าทำงานอยู่ เราจะปิดอัปเดต Auto ดับเบิลคลิกเข้ามาครับ ปรับเป็น manual ครับ Stop ครับ แล้วก็ Apply ครับ โอเค ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ running หายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะมาเปิดอัปเดตก็ทำย้อนครับผม มา Control Panel แล้วก็มานี้นะครับ มา Service ครับ มา Service แล้วก็มา Windows Update เหมือนเดิมครับผม Windows Update เหมือนเดิม ถ้าเราจะมาเปิดนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม Auto ครับ แล้วก็ Start ครับ Apply ครับ นะครับ สังเกตที่มี running มาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ running ขึ้นแล้ว ก็คืออัปเดตแล้วนะครับ เสร็จก็ปิดครับผม แค่นี้ครับ ง่ายๆครับผม ก็ลองทำดูนะครับ ปิดเปิดอัปเดต Windows 10 ครับผม ขอบคุณครับ